นี้ทุกคนฉันขอเพิ่มเพื่อนใหม่มาได้ไหม
ได้สิแล้วเขาคือผู้หญิงหรือผู้ชาย
เติมผู้หญิงอะ
หวัดดีนะทุกคนฉันชื่อโมจิ
มาทำความรู้จักให้โมจิรู้
หวัดดีฉันชื่อนาว
หวัดดีผมชื่อบอส
หวัดดีนะฉันชื่อพอใจ
หวัดดีผมชื่อคิม
ผมชื่อเบส มาเปิดหน้ากันดีไหม
เราคนที่หนึ่ง
เราสอง
ผมสาม
ผมสี่ ผมห้า
เราคนสุดท้าย
นี่หน้าเรา
นี้หน้าฉัน
สวยมาก
นี้หน้าผม
หล่อมาก
นี้หน้าผม นี้หน้าผม
หล่อมากก็อะ นี่หน้าฉัน น่ารักใช่ไหมอะ
มันคือหมาบ้านฉันห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า